โอเค สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินจะมาแจกแนวทางนะคะ หวยลาวเนาะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่โปรแกรมรวมโชคนะคะ สูตร 419 นะคะ เพื่อนเนาะ ก็ท่านไหนนะคะที่เข้ามาติดตามแอดมินครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามเพจช่อง YouTube ของแอดมินด้วยละกันนะคะ หรือท่านไหนอยากจะเข้ากลุ่มนะคะเนาะที่แจกแนวทางนะคะ ก็เข้ากลุ่มฟรี ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไม่มีเวลาแจกแนวทางเนาะ ก็เลยมาแจกทิ้งไว้ก่อนนะคะ หวยฮานอยเนาะ น่าจะถูกกันตะนาวนะจ๊ะ อ่ะ โอเคนะ เริ่มกันเลยนะคะ โปรแกรมของแอดมินเนี่ยใช้งานง่ายๆนะคะ แก้ไขในช่องสีแดงเนาะ ได้เลขออกมานะคะ คุณก็ไปเล่นนะคะ วิ่งบนรูดล่างนะคะ สำหรับใครที่ซื้อโปรแกรมรวมโชคนะคะ แอดมินก็จะ มีเทคนิคบอกอยู่นะคะ ว่าใช้อะไรยังไงนะ อ่ะ โอเค เริ่มนะคะ 226 เทสยาวนิดนึงนะคะ สูตรของแอดมินเนี่ย ที่แอดมินเอามาแจกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสูตรที่ใช้ระยะยาวนะคะ เนาะ เวลาคุณเอาไปเล่นนะคะ หรือมันด้วยความที่มันมีหลายสูตรเนาะ แอดมินแนะนำให้คุณจดสูตรที่แอดมินรีวิวนะคะ ทีนี้คุณก็ไปนั่ง test เอง แล้วคุณก็ดูว่าแต่ละสูตรนะคะ เนาะ การเข้าการหลุดมันเป็นยังไงนะคะ แล้วคุณจะเลือกสูตรไหนนะคะ แนะนำให้เลือกสูตรที่มันเดินดีนะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค อันนี้นะคะ แอดมินกรอกสถิติลงไปเนาะ ตรงนี้นะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง กรอกสถิติลงไปนะคะ ได้ 8 และ 2 นะคะ 2 เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ 2 เด้งนะคะ ใครมีโปรแกรมก็ลองไล่ดูนะ แอดมินคำนวณได้ยังไงนะคะ เวลาคุณออกไปไล่หรือไป test ดูย้อนหลังเนี่ย คุณก็คำนวณได้แบบแอดมินนะ อ่ะ 926 นะคะ 29 นะ เด่นนะคะ 8 และ 2 นะ อันนี้กรอกสถิติลงไปนะ เด่น 8 และ 2 นะคะ 2 เข้าบนนะคะ 2 เข้าบนนะ 32033 นะคะ 32033 นะ เด่น 8 และ 2 นะคะ เกาะนะคะ เด่น 8 และ 2 นะ 8 เข้าบนนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสูตรนี้นะคะ สถิติเป็นยังไงบ้างนะคะ โปรแกรมของแอดมินมีหลายสูตรนะ เทสสูตรนี้ไม่ไหลไม่เดินนะคะ ก็เปลี่ยนสูตรนะคะ แนะนำนะ ถ้าคุณขี้เกียจเทสหลายสูตร ก็เลือกสูตรที่แอดมินแจกบ่อยๆนะคะ อ่ะ 18711 นะคะ งวดนี้หลุดนะ 65116 นะ 65116อ่ะ65116อ่ะหลุด2งวดติดนะ สถิติหลุด2งวดนะเดี๋ยวดูหลุดอีกงวดไปเนี่ย877 877 98เหรอ อ่ะ877 98นะเด่น3และ5นะคะ อันนี้กรอกสถิติลงไปนะเด่น3และ7นะคะ7เข้าวน นะ แต่ให้เราจำเอาไว้นะคะสถิติหลุดสูงสุด2งวดนะคะ อ่ะ57945 57945นะ เด่น3และ7นะอันนี้กรอกลงไปเด่น3และ7นะคะ3เข้าบนเข้าล่างนะคะ2เด้งนะ3 2 2 4 3เด่น8และ2นะคะ อันนี้กรอกนะเด่น8และ2นะคะ8 2เข้าบนเข้าล่างเป็น3เด้งนะคะ2 3 8 6 2 2 3 8 6 2นะคะเด่น9และ3นะ เด่น9และ3นะคะ3เข้าบน2เด้งนะคะ โอเค นะคะแนวทางนะคะ1 3 3 2 1นะคะ โอเคแนวทาง หวยลาวนะ วันที่26นะคะทับ11/68นะอันนี้เด่นนะคะ9 3นะคะฟันนะคะ3นะคะ งวดนี้อาจจะมา3นะทีนี้นะคะแอดมินจะวินตัวมันเองให้คุณเนาะก็คือแอดมินจะได้เลขมา แอดมินจะเอา93ตั้งนะคะแล้วก็มาดูสถิตินะคะว่าเลขก่อนนั้นคือเลขอะไรบ้างนะคะ เราจะเอามาช่วยเหลือนะคะเอามาช่วยเหลือนะ เราก็เอาได้เลขอะไร1 3มีเลข1มีเลข3มีเลข2นะคะเลขที่เราได้นะเราก็จะมาเจาะนะคะ2ตัวนะคะเดี๋ยวแอดมินทด93 1 3 2นะคะ เราก็จะมาเจาะนะคะ เราก็จะได้อะไร9 1 9 3 9 2นะคะ3 1 3 3 3 2นะคะก็จะเป็นเลข3ตัวนะคะเนาะที่เราจะเอาไปเล่นถ้าคุณจะกันเนี่ยคุณก็จะได้อะไรถ้ากันหน่อยนะ กันเนี่ยมันก็จะได้9 3 9เลขแปลงของมันคือเลข6นะคะ3เลข8ถ้าคุณจะกันก็จะได้ 93 96 98 3 6 3 8 6 8 นะคะ มีเลขไหนซ้ำบ้าง ถ้าเลขซ้ำเนี่ยก็จะมี 93 ซ้ำนะคะ 93 ซ้ำ ก็มีซ้ำอยู่ชุดเดียวนะอาจจะมา 93 หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็มีงบไหวก็เล่นกันด้วยนะ การชุดของมันเนี่ยนะคะ ก็ใครงบน้อยก็เล่นชุดนี้นะ อาจจะมา 38 ก็ได้นะ หรือเปล่านะ คิดว่านะ เลข 3 แต่เลข 3 มาแน่ๆนะ ใครมีอันนี้เนาะ ก็ไปวิ่งรูดนะคะ 3 ตัวเดียวก็ได้นะคะ ฟันไปที่เลข 3 ก็ได้นะ อ่ะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมรวมโชคนะคะ สูตร 400 นะคะ 19 นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจโปรแกรมนะคะ แอดไซน์นะ 251 นะ NJMWC นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางหวยลาวนะคะ ที่เรามาวิเคราะห์กันให้เห็นคลิปจะๆเลยนะคะ เนาะ ถ้ามันเข้าเพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคของแอดมินเนี่ยเอาไป create นะคะ ประยุกต์ใช้นะคะ โอเค สรุปนะคะ ฟันไปที่เลข 3 นะ แนวทางก็ 91 93 92 31 33 32 นะคะ ถ้าคุณจะกันหน่อยก็ 93 96 98 36 38 และก็ 68 นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้แอดมินไปก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ เลขวินคุณก็สามารถเอาไปวินเล่นได้นะคะ หรือว่าไปเล่นลากแตกก็ได้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินไปก่อนนะจ๊ะ โชคดีนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายจ้า